นั่นไงมันมาแล้ว ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว วิ่ง <laughs> ตัวอะไร อุ้ย game over สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กัน ครั้งนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบนี้เลย High School นะคะ จะบอกว่า มันแปลว่าโรงเรียนใช่ไหมแต่ว่าในแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แบบว่าการมาเล่นแบบ ไปโรงเรียนแบบสดใสวัยรุ่นชอบนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันเป็นแบบที่การไปโรงเรียนกลายเป็นเรื่องน่ากลัวนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีผีนะทุกคน โอ้โหโอเค น่าสนใจทีเดียว แบบนี้ก็มีมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะคะนานทีเดียวนะ แต่มันก็ได้ทำการอัปเดตมาเรื่อยๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดีกว่ากับ High School เวอร์ชันน่ากลัวนั่นเองค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ใน map กันแล้วนะคะ นี่เลย มันก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราต้องการที่จะเล่นในโหมดไหน จะเป็นแบบ Survivor เอาชีวิตรอด หรือว่าจะเป็นเรื่องราว story นะคะ เอาเป็นเอาชีวิตรอดก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ตอนนี้พี่นิวก็เข้าสู่โหมดการเอาชีวิตรอดนะ Survival มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคมาแล้วนะคะ มาถึงก็จบเกมพอดี ตามเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นคนนะ คนเป็นฝ่ายชนะไป ส่วน monster คือปีศาจนะคะ ปีศาจแพ้ไปนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าปีศาจรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มาแล้วเนี่ย start match start match มาดูกันนะว่าใครจะได้เป็นปีศาจ มาแล้วนะคะ พี่นิวได้เป็นคนนะคะ ไม่ใช่ปีศาจ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ทำไงอะ่ะ เราต้องไปหาที่หลบเหรอ ไปหาที่หลบก่อนนะคะ นี่เลยทุกคน มาดูที่หลบกันนะคะ ไหนปีศาจ โอ้นั่นไงปีศาจอยู่ด้านล่างนู้นนะคะ ปีศาจกระโดดได้สูงมากอะ่ะ หลบยังไงอะ่ะ หลบตรงนี้ได้ไหม หาที่แอบก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้พี่นิวแอบอยู่ตรงนี้นะคะ อุ๊ย มีเพื่อนมาแอบกับเราด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดเราแอบอยู่ตรงนี้ ปีศาจจะเห็นเราไหม ในแบบนี้มันจะมืดๆหน่อยนะคะ ไอ้แดงๆนี่คือปีศาจนะทุกคน เฮ้ยยังไง เห็นหรอปะ มันเห็นหรอปะ เฮ้ย มันไปแล้วทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยอะปีศาจมันมาพร้อมแสงสีแดงนะคะ ตอนนี้เราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เหลือเวลาประมาณ50กว่าวิ เดี๋ยวนะ ลองออกไปข้างนอกก่อนนะคะ ลองมาดูกัน ตอนนี้ตัวปีศาจมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ตอนนี้เหมือนกับว่าเรามาอยู่อารมณ์คล้ายๆกับเป็นโรงนานะคะ โรงนาที่แบบเก็บพวกฟางไม้ เก็บพวกกล่องไม้อะไรแบบนี้ ไม่แน่ใจว่ามีคนรอดโอ้โหนั่นไงอุ้ยเราตกลงไปกองฟาง เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน เราตกมาอยู่ตรงกองฟางนะคะ อยู่ในรูเลยอะ ขึ้นไปก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห แบบนี้พี่นิวว่าปีศาจหาเราไม่เจอแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราตกลงมาอยู่ตรงนี้เลย จะหมดเวลาแล้วนะคะ หมดเวลา หมดเวลานะคะสรุปพี่นิวรอดนะกับเพื่อนอีกคนนึงนะที่มาแอบกับเราเมื่อกี้นี้นะคะรู้สึกว่าคนจะรอดแค่2คนเท่านั้นสรุปนะคะเมื่อกี้คนชนะไปปีศาจก็แพ้ไปนะคะพอเราชนะมาเนี่ยเราก็จะได้เงินมาตรงนี้นะตอนแรกพี่นิวมีแค่ไม่กี่เหรียญนะตอนนี้เพิ่มมาเป็น145เหรียญแล้วนะคะมาดูแมตช์ต่อไปนะคะไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ด่านนะทุกคนเมื่อกี้เป็นด่านลงนาใช่ไหม อ่ะอุ๊ยอันนี้ด่านใหม่ เป็นด่านอะไรอะ โรงเรียนเหรอหรืออะไรทุกคนเรามาโผล่ตรงอ๋อเป็นด่านโรงเรียนนะ นี่ค่ะ High School สมชื่อนะคะ อันนี้คือด่านโรงเรียนนะคะ อุ๊ยเราจะไปแอบตรงไหนได้อะ คือแบบว่าห้องมันโล่งมากเลยนะคะ อุ๊ยยังไง ตอนนี้อ้ายโอ้โถเราโดนปีศาจเต็มๆเลยนะคะเมื่อกี้นี้โอ้โถเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะคะเดี๋ยวบอกนะว่าไม่สามารถส่องเพื่อนได้คืออะไรอ่ะและจะทำปุ่มส่องมาเพื่อเนี่ย ไม่สามารถส่องเพื่อนได้นะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูตลาด market ดีกว่านะว่าซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้พี่นิวมีอยู่145เหรียญนะคะ อันนี้คืออะไรอ๋อเป็นแบบว่าหัวฟักทองนะคะซึ่งจะบอกว่า145เหรียญซื้ออะไรแทบไม่ได้เลยนะคะอุ้ยจะบอกว่าเดี๋ยวนะทุกคนมันมีแบบว่าให้เราจ่าย Robux ด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากซื้อไฟฉายก็นี่เลย99 Robux อุ้ยมีค้างคาวด้วยอะค้างคาวแบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ29 Robux เองแล้วก็มี dragon นะคะ ว้าวมังกรก็มาเนี่ยโอเคจบนะจบเกมแล้วสรุปนะคะเมื่อกี้คนชนะไปนะคะและรู้สึกว่าเหลือรอดชีวิตแค่คนเดียวด้วยคือคนนี้นะคะปีศาจนี่มันโหดจริงๆนะคะโอ้โหคือแบบว่ากำจัดเพื่อนเราจะเหลือแค่คนเดียวคิดดูมาแล้วนะคะมายังนะอุ๊ยเป็นแมปโรงเรียนเหมือนเดิมโอเคเราได้แก้ตัวนะคะ แมปโรงเรียนนะคะทุกคน ตอนนี้เราต้องหลบปีศาจก่อนปีศาจมันจะมาพร้อมกับแสงสีแดงนะคะเราต้องหาที่หลบโอ้ยมาแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้โหทุกคนยังไม่ทันเริ่มเกมเลยนะคะโดนปีศาจกำจัดซะแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกสักตาหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมด story กันนะคะจบเกมแล้วนะสรุปว่าคนก็ยังชนะอยู่ดีนะเพราะว่ามีคนรอดชีวิต1คนคือคนนี้นะคะนี่จะบอกว่าปีศาจต้องทำการกำจัดคนให้หมดนะปีศาจถึงจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักตาหนึ่งนะคะว่าพี่นิวเนี่ยจะได้เป็นปีศาจหรือยังนะคะเพราะว่าโอกาสที่ทุกคนจะได้เป็นปีศาจเนี่ยมีโอกาสทุกคนนะมาแล้วนะคะ loading map อยู่เป็น map อะไรคราวนี้มาดูกันอุ๊ย map โรงนาเหมือนเดิมนะคะ map โรงนานี่จะบอกว่าปีศาจมันอยู่ ด้านบนนู้นนะคะเนี่ยตัวแดงๆอยู่ตรงนู้นนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่หลบกันดีกว่า หลบตรงนี้จะรอดไหมเนี่ยอุ้ยนั่นไงปีศาจทุกคนเห็นปะดำๆแดงๆนะทุกคนนะตอนนี้พี่นิวขอหาที่หลบก่อนนะคะอุ้ยสามารถออกมาหลบด้านนอกโรงนาได้ด้วยนะคะเฮ้ยทุกคนปีศาจมาปีศาจมาปีศาจมาโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเปล่าแดงๆดำๆอ่ะโอ้ยมาแล้วมันตามหลังเรามาอยู่นู่นเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนียังไงหนียังไงเดี๋ยวโอ้เหลือ50 กว่าวิเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไงเมื่อกี้เฮ้ยมันเห็นเราปะน่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมันเห็นเรามันต้องกำจัดเราดิเมื่อกี้เห็นมันยืนอยู่หน้าประตูตรงนี้นะคะมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคนนะและก็จะหมดเวลาแล้วนะทุกคน โอเคหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันนะคะ สรุปคนชนะไปเดี๋ยวเราลองไปเข้าโหมด story กันดูนะคะฟืบอ่ะไปเลย go to story นะอ๋อเราต้องนั่งรถบัสไปนะคะ โอเค เนี่ยเราขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะโอ้มีเพื่อนอยู่2คนเดี๋ยวนะรวมเราเป็น2คนนะคะโอ้โหแทบไม่มีใครเล่น3คนแล้วนะคะจะบอกว่าไม่ค่อยมีคนเล่นโหมด story เท่าไหร่นะคะตอนนี้ขาดแค่คนเดียวนะคะแต่ก็ยังไม่มีใครขึ้นมาเลยขอแค่คนเดียวเท่านั้นเราก็จะได้ไปเล่นในโหมดเรื่องราวนะคะว้าวมาแล้วนะคะ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่อะไรเนี่ยทริปของฉันนะคะฉันมีชื่อว่าไม้นะคะฉันเป็นคนขับรถให้กับรถโรงเรียนเราไปกันดีกว่า let's go ตอนนี้ภาพก็ค้างอยู่ที่การแนะนำตัวของไม้นะซึ่งไม้เนี่ยเขาเป็นคนขับรถโรงเรียนนะคะ ได้นะทุกคนนี่คือโรงเรียนนะคะโรงเรียนแล้วก็มีเพื่อนของเรา พวกเราไปเรียนกันดีกว่านะที่ห้องเรียนนะคะก็ไปที่ห้องเรียนกันนะทุกคนนะมีเหรียญให้เก็บด้วยอ่ะ อุ๊ยแล้วเราก็มาเจอไม้หรอนี่คือไม้นะคะเอาไม้เป็นครูด้วยเหรอไม้เป็นทั้งคนขับรถแล้วก็เป็นทั้งครูด้วยนะคะเอาแหละทุกคนให้ทุกคนนั่งให้เรียบร้อยนะอันนี้ไม้บอกนะคะเขาคือคนเดียวกับไม้ใช่ไหม <laughs> เอาแหละเดี๋ยวฉันจะเช็คชื่อนะว่าใครมาเรียนบ้างนะคะ โอเคเช็คได้เลยนะมีกันอยู่แค่2คนไม่ต้องเช็คก็ได้มั้งสุปการเอ็มชื่อพี่นิวเองนะคะมาค่ะ อุ๊ยตอนนี้ไฟดับนะทุกคนอ้าวไฟดับเฉยคืออะไรอะ วิ่ง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ด้านหลังนั้นมันตัวอะไรนี้ มันเข้าไปในห้องเรียนแล้วนะคะถ้าเกิดใครเห็นทันเพื่อนเราก็วิ่งมาด้วยกันนะคะ วิ่งเลยทางออกออกไม่ได้ด้วยประตูปิดนะคะ ยังไงนั่นไงมันมาแล้วตัวอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยววิ่ง <laughs> ตัวอะไรอุ้ย game over ก็คือสรุปง่ายๆนะคะคือเราหนีผีไม่ทันเนี่ยหน้าตาผีมันเป็นประมาณนี้นะจะบอกว่า ในโหมดของ story นะคะมันมีเยอะกว่านี้นะทุกคนเพียงแต่ว่ามันมีคนเล่นน้อยจริงๆนะคะไม่เป็นไรเรากลับไปที่โหมด Survivor ก็ได้นะคะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะพี่นิวมีเงินขึ้นมา257เหรียญนะคะเดี๋ยวเราไปที่ตลาดดีกว่ามาดูนะคะว่าเราซื้ออะไรได้บ้างมี257เหรียญซื้อหน้ากากได้นะคะเป็นหน้ากาก hockey mask 155เหรียญจัดไป ซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็ไปที่กระเป๋าเรานะคะใส่เข้าไปเลยมาลองดูใส่เข้ามาแล้วอุ้ยผมหาย ผมพี่นิวหายไปไหน <laughs> เฮ้ยผมหายทุกคนเดี๋ยวพอใส่หน้ากากแล้วผมร่วงเลยเหรอกลายเป็นว่าผมพี่นิวร่วงเลยนะใส่หน้ากากเข้าไปนะสรุปนะคะตาเมื่อกี้คนชนะไปอีกแล้วนะคะเพราะว่ามีคนรอดชีวิตคนหนึ่งก็อย่างที่บอกนะคะว่าปีศาจต้องกำจัดคนให้หมดนะคะปีศาจถึงจะเป็นฝ่ายชนะไป มาดูตาต่อไปนะคะขอเป็นปีศาจบ้างได้ไหมอยากเป็นปีศาจอะยังไงยังไงยังไงเป็นแมปโรงนาอีกแล้วนะคะรู้สึกว่ามันจะมีแค่2ด่านนะคะคือแมปโรงนากับแมปโรงเรียนนะทุกคนอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาละ <laughs> Game over อุ้ย ผมกลับมาแล้ว <laughs> ผมพี่นิวกลับมาแล้วนะคะโอ้แสดงว่าเมื่อกี้ไปกดอะไรผิดพลาดแน่เลยอ่ะผมเลยร่วงนะคะเนี่ยก็ละค่ะทุกคนใน map High School แบบนี้นะคะก็ดีมากๆเลยเพราะว่ามันมีให้เราเลือกเล่น2โหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโหมด Survival เอาชีวิตรอดหรือว่าโหมด Story เรื่องราวนะคะแต่โหมดเรื่องราวไม่ค่อยมีคนเล่นน่ะก็เลยอาจจะดูเหงาๆหน่อยนะเมื่อกี้พี่นิวเข้าไปเล่นมาก็เหงานะ <laughs> ถ้าเกิดใครชอบ map การหนีผีปีศาจแบบนี้แล้วก็แนะนำแบบนี้เลยนะคะเพราะว่ามันก็ได้มีไอ item ให้เราแบบว่าซื้อด้วยนะสมมติคุณเนี่ยหนีผีปีศาจแล้วก็เอาชีวิตรอดได้หลายตาเราก็จะได้เงินตรงนี้มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เอาไปซื้อไอเทมดีๆนั่นเองนะคะเอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะแบบนี้สนุกมากทีเดียวไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจูน่าจะเป็นแมปโรงเรียน โรงเรียนนะคะแล้วพี่นิวก็ได้เป็นคนอีกแล้วให้ตายเถอะเราสามารถเข้าไปหลบในห้องน้ำได้ไหม ไม่ได้เหรอเข้าไปหลบในห้องน้ำไม่ได้อันนี้เข้าไปได้ไหมอุ้ยทะลุได้ด้วย อุ้ยโอ้ยเอ้า อะไรยังไม่ทันเล่นเลย game over แล้ว